ปู่ทอง ทีมงานทางด้านคุณโน่ปู่ทอง มาครับลุ้นครับทุกกำลังใจ เปิดหกให้ดูครับ ปรบมือดังๆครับ ศิษย์ปู่ทองวัดโน ช้าๆครับ โอ้โห ไม่เป็นไรครับปรบมือสักครั้ง